นางเอกที่หมดคำอธิบาย นางก็เลยตัดบทเพื่อเดินทางกลับไป แต่พระเอกก็ได้ขวางเอาไว้ แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กัน และสองทัพก็เปิดฉากโจมตีทันที แม้ว่าเหล่าเป้าและหมอยาจะห้ามปรามก็ตาม ส่วนพระเอกก็พลั้งมือทำให้นางเอกบาดเจ็บ แต่นางก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่มีส่วนรู้เห็น พระเอกได้จ่อดาบไปที่คอของนาง แล้วจากนั้นก็ไล่นางให้ไสหัวไปซะ เพราะถ้าเจอกองทัพสกุลชุยเมื่อไหร่ เขาก็จะฆ่าทิ้งให้หมด แล้วตกเย็นพระเอกก็ได้มีคำสั่งให้รวบรวมคนและถอยไปที่เมืองลั่วหยาง ส่วนนางเอกพอกลับมาแล้ว นางก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่วางแผนการทั้งหมดก็คือชุยหลิน วันรุ่งขึ้นเหล่าเป้าก็ได้มาเตือนสติพระเอก เพราะเห็นว่าเขาไม่ยอมนอนทั้งคืน และเหล่าเป้าก็ได้บอกไปว่านางเอกเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เพราะถ้านางเป็นคนลงมือ นางก็คงยอมรับไปแล้ว ส่วนนางเอกก็ได้พบชุยหลินที่รอรับอยู่ และเขาได้ยอมรับว่าได้หักหลังกองทัพเจิ้นซีเพื่อร่วมมือกับซุนจิ้ง โดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่าซุนจิ้งต้องถอนทัพออกจากเมืองอิงโจว โดยที่เรื่องนี้นางเอกก็โมโหมากที่ชุยหลินไม่ยอมปรึกษานาง แต่ชุยหลินก็ให้เหตุผลไปว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะต้องการช่วยเหลือเมืองอิงโจว แล้วไม่แน่ว่าในอนาคตถ้าพระเอกได้เมืองสีฉางไปแล้ว เขาก็อาจยกทัพเพื่อมาโจมตีเมืองอิงโจว แม้ว่าชุยหลินจะอ้างเหตุผลมากมาย รวมทั้งเรื่องที่นางชอบพออยู่กับพระเอกจนไม่เห็นแก่ส่วนรวม นางเอกที่หมดคำพูดก็เลยควบม้าเพื่อไปสงบสติอารมณ์ แล้วนางก็ได้แต่นั่งเสียใจและครุ่นคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างนางกับพระเอกได้จบลงแล้ว และถ้าเจอกันครั้งหน้าก็คงเป็นในสนามรบ เมื่อตัดใจได้แล้ว นางก็เดินทางกลับกองทัพ ส่วนพระเอกในตอนนี้ก็คิดว่าพี่ชายของเขาต้องส่งคนมาถามข่าวแน่ และก็เป็นอย่างที่คิดไว้ อ๋องจินได้ส่งคนมาถามข่าว พร้อมเสบียงที่นำมาให้กองทัพเจิ้นซี โดยที่พระเอกก็ยินดีรับเอาไว้ แต่ว่าเขาก็ดึงเชงและไม่ยอมกลับลัวหยาง และภาพก็ตัดมาที่อ๋องจินที่ในตอนนี้อ๋องไหลได้เสนอแผนการไปว่าให้ชุยหลีแอบนำกำลังไปดักซุ่มเพื่อโจมตีชุยหลิน แล้วก็โยนความผิดให้กับพระเอก เพราะว่าก่อนหน้านี้ชุยหลินได้หักหลังกองทัพเจิ้นซี โดยที่เรื่องนี้อ๋องจินก็เห็นดีเห็นงามด้วย แล้วจากนั้นอ๋องจินก็ได้ส่งจดหมายให้พระเอก โดยให้กองทัพเจิ้นซี แล้วก็ถอยไปตั้งหลักอยู่ที่เมืองตู โดยที่พระเอกก็รู้ความหมายเป็นอย่างดีว่าถ้าเข้าเขตลัวหยางเมื่อไหร่ เขาต้องถูกยึดอำนาจทหารอย่างแน่นอน และเผยหยวนก็ได้บอกข่าวดีไปว่าในตอนนี้พ่อของเขาได้ส่งกำลังเสริมมาแล้ว แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ส่งจดหมายไปให้พระชายาเซียเพื่อร่วมมือบางอย่าง โดยพระนางก็ยินดีตอบรับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องประกันความปลอดภัยให้กับหลี่เซียนเจ๋อ ที่เป็นหลานไทจือแล้วถ้าโตขึ้นเมื่อไหร่หลานไทจือต้องได้ครองบัลลังก์ด้านแต่ท้าวกู้ก็ได้รับข่าวว่ากองทัพซุนจิ้งที่ไปโจมตีแคว้นไปเย่ได้พ่ายแพ้แล้วและในตอนนี้ซุนจิ้งก็สั่งปิดข่าวแต่ท้าวกู้ก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นข่าวลวงที่ซุนจิ้งแค่ปล่อยออกมาเท่านั้นด้านนางเอกในตอนนี้ก็เมินใส่ชุยหลินแล้วนางก็โกรธชุยหลินที่โกหกเรื่องก่อนหน้านี้แม้ว่าชุยหลินจะย้ำเตือนไปว่าให้นางนึกถึงภารกิจที่ออกจากอิงโจวด้านพระเอกก็ได้รับรายงานว่าชุยหลีได้วางกำลังเพื่อลอบสังหารชุยหลินที่ริมแม่น้ำและในครั้งนี้นางเอกก็ได้ร่วมทัพไปด้วยแต่พระเอกก็กลับไม่สนใจและไม่ยอมช่วยเหลือและภาพก็ตัดมาที่ชุยหลีที่แอบซุ่มดูเมื่อกองทัพสกุลชุยและชุยหลินได้เดินทางมาถึงแล้วชุยหลีก็ส่งสัญญาณให้โจมตีทันทีด้วยการประเคนระเบิดควันท่อนซุงและหาธนูเข้าใส่กองทัพสกุลชุยในขณะที่ด้านล่างได้ต่อสู้กันอยู่นั้นที่ด้านบนพระเอกก็มองดูอย่างสบายใจและถึงแม้พระเอกจะเมินใส่แต่สุดท้ายก็ได้ยิงธนูเพื่อช่วยเหลือนางเอกอยู่ดีแล้วในขณะที่นางกำลังจะพลาดท่าและถูกแทงชุยหลินก็ได้มาขวางเอาไว้แล้วก็ถูกแทงจนร่วงน้ำส่วนพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ควบม้าและไปช่วยเหลือนางเอกเมื่อเขาได้จัดการคลายวงล้อมแล้วนางก็ต่อว่าทันทีที่เห็นเหตุการณ์และจงใจไม่ช่วยเหลือโดยที่พระเอกก็ตอบรับด้วยความเฉยเมยว่าใช่และภาพก็ตัดมาที่ชุยอีที่เป็นแม่ทัพใหญ่หลังจากที่เขาได้โจมตีกองทัพซุนจิ้งจนแตกพ่ายไปแล้วก็ได้รับจดหมายจากพระเอกว่าในตอนนี้ได้ช่วยเหลือนางเอกเอาไว้แล้วก็อยากให้แม่ทัพชุยนำทัพและโจมตีเมืองซีชางพอได้อ่านแล้วแม่ทัพชุยก็รู้สึกว่าจดหมายนี้คือการข่มขู่และภาพก็ตัดมาที่นางเอกที่ในตอนนี้ก็หมดอาลัยตายอยากและคิดถึงชุยหลินที่ตกน้ำไปส่วนพระเอกก็ได้รู้ว่านางคิดกับชุยหลินเป็นแค่พี่ชายเท่านั้นหลังจากหมอยาได้ออกไปแล้วนางเอกก็เทยาทิ้งทันทีส่วนพระเอกก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกไปว่าเขารู้ความจริงแล้วว่านางไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องการโจมตีด่านถงและเขาก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ได้ขาดสติและไม่ยอมฟังนางแต่นางเอกก็ประชดประชันด้วยการบอกไปว่านางคือคนที่วางแผนและรู้เห็นทุกอย่างพอพูดจบพระเอกก็ถูกไล่แล้วก็วางผลไม้เชื่อมไว้ให้พอพระเอกได้หันหลังกลับไปแล้วนางเอกก็หยิบห่อผลไม้เชื่อมแล้วก็ปาใส่ทันทีเพื่อเป็นการระบายอารมณ์จากนั้นพระเอกก็ไปพบเผยหยวนและได้ข่าวว่าแม่ทัพชุยได้ตอบรับเงื่อนไขแล้วแต่ก็มีข้อแม้ว่าพระเอกต้องจับตัวชุยหลีและส่งตัวให้กับแม่ทัพชุยแล้วในตอนนี้เผยหยวนก็เข้าใจแล้วว่าชุยหลินได้วางแผนการและโจมตีกองทัพเจิ้นซีและนางเอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่เขาก็ได้เตือนไปว่าให้พระเอกรีบตัดสัมพันธ์กับนางเอกไปซะเพราะตอนนี้อองเหลียงได้เป็นฮ่องเต้แล้วและเขาก็ไม่มีทางได้แต่งงานกับนางแน่ แล้วภาพก็ตัดมาที่เท้ากู้ที่ในตอนนี้ได้รับจดหมายจากพระเอกว่าเขาได้เตรียมแผนการเพื่อบุกเมืองสีฉางแล้วส่วนนางเอกในระหว่างที่กำลังฝนหมากอยู่นั้นนางก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ชุยหลินได้ช่วยเหลือเอาไว้และเขาก็เหมือนพี่ชายของนางและหมากที่ฝนอยู่นี้นางก็ตั้งใจไว้ว่าจะมอบไปชุยหลินแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้วนางก็เลยมีความตั้งใจว่าเมื่อพบศพชุยหลินแล้วจะยัดใส่โลงและฝังไปพร้อมกันและในตอนนี้ก็ฝนจนนิ้วถลอกแล้วก็มีเลือดไหลพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยห้ามเอาไว้เพราะนางบอกไปว่าที่ทำแบบนี้หรือว่านางต้องการตายไปพร้อมชุยหลินนางเอกก็เลยประชดแล้วก็ตอบไปว่าใช่แล้วนางก็ยังพูดไปอีกว่าที่ผ่านมานางก็หลอกลวงเขามาตลอดแต่พระเอกก็รู้ดีว่านางแค่ประชดประชันเท่านั้นนอกจากนางเอกจะเมินใส่พระเอกแล้วหมอยาก็เมินใส่รับเสียเช่นกันและในตอนนี้นางเอกกับหมอยาก็คิดหาแผนการเพื่อกลับเมืองอิงโจวตกเย็นพระเอกได้มาจุดเทียนและก็มอบหนูถักให้กับนางเอกแต่ว่านางก็กลับไม่สนใจและจากนั้นก็นำไปเผาไฟแล้วก็โยนออกมาด้านนอกโดยที่พระเอกก็เดินคอตกและไปเก็บกลับมาวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอ๋องฉินและเขาก็ต้องนำทัพเพื่อยึดเมืองสีชางแต่ถ้าล้มเหลวตัวเขาก็ต้องรับผิดชอบเผยหยวนก็เลยเสนอไปว่าให้ปฏิเสธไปซะแต่พระเอกก็ตอบรับเพราะในตอนนี้เขาสามารถรวบรวมกองทัพเพื่อโจมตีเมืองสีชางได้จากนั้นพระเอกก็เริ่มวางแผนการทันทีด้วยการส่งเหล่าเป้าและกลุ่มโจรภูเขาไปที่เมืองสีชางเพื่อก่อกวนภายในด้านเท้ากู้ก็ปล่อยข่าวลือไปว่าทัพที่ยกไปตีแคว้นไปเย่ได้พ่ายแพ้กลับมาและเมื่อข่าวลือนี้ได้ถูกปล่อยออกไปเมืองสีชางก็โกลาหลทันทีเพราะชาวบ้านได้ซื้อเสบียงเพื่อกักตุนเอาไว้และด้วยเหตุนี้เองเสบียงและข้าวของก็เลยมีราคาสูงขึ้นส่วนซุนจิงที่รู้เรื่องนี้ก็สั่งการทันทีด้วยการตามจับคนปล่อยข่าวลือและก็ประหารซะด้านพระเอกก็ยังคงเดินหน้าเพื่อง้อนางเอกต่อไปด้วยการพับแมงปอและโยนเข้ามาและเขาก็ได้เล่าให้นางฟังว่าถ้าพับแมงปอและโยนลงพื้นทุกอย่างก็จะสมปรารถนาและคนที่บอกเรื่องนี้ก็คือแม่นมเขาก็เลยพับแมงปอเพราะในตอนนั้นก็อยากเจอแม่มากแล้วเรื่องโง่งมนี้แม่นมแค่ใช้ปลอบเขาเท่านั้นแม้จะรู้ดีว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องโง่งมตัวเขาเองก็ยินดีทำเพราะอยากให้นางให้อภัยสักทีแล้วต่อไปนี้เขาจะไม่เข้าใจผิดอีกนางเอกก็เลยขอกลับอิงโจวแต่พระเอกก็ปฏิเสธทันทีเมื่อเป็นแบบนี้เขาก็ถูกเมินอีกครั้งแล้วจากนั้นพระเอกก็ไปตกปลาแก้เซ็งแล้วพระเอกก็ได้รับข่าวจากเผยหยวนว่าแม่ทัพชุยได้ยกทัพมาช้ามากโดยที่พระเอกก็รู้ดีว่าสาเหตุก็มาจากเรื่องที่เขาข่มขู่แม่ทัพชุยเรื่องของนางเอกและที่สำคัญแม่ทัพชุยก็มีทหารมากกว่าด้านนางเอกก็ได้วางแผนการเพื่อเตรียมหลบหนีและเมื่อนางได้ดูพระเอกไปตกปลา นางก็เลยให้เถาจือไปขอปลาจากพระเอกเพื่อทำลูกชิ้นปลาพระเอกที่รู้เรื่องนี้เขาก็เข้าครัวเพื่อทำลูกชิ้นปลาทันทีแล้วจากนั้นก็ยกมาเสิร์ฟด้วยตัวเองเพราะต้องบอกไปว่าถ้าอยากได้อะไรเขาจะซื้อให้ทันทีนางก็เลยแซวไปว่าถ้าแบบนี้ไม่กลัวว่านางจะแอบส่งข่าวแล้วหนีไปเหรอพระเอกก็เลยบอกไปว่าต่อให้นางหนีไปเขาก็มี108วิธีที่จับกลับมาอยู่ดีแล้วนางก็พูดถึงข่าวลือที่ก่อนหน้านี้ซุนจิงได้ปล่อยออกมาแล้วนางก็รู้ดีว่าพระเอกไม่มีทางโจมตีเมืองสีฉางได้สำเร็จโดยที่ตัวเขาก็ยอมรับเรื่องนี้และไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่ปล่อยนางกลับไปด้านสายลับเซี่ยได้ตามติดหมอยาเพื่อขอร้องนางให้พูดแทนพระเอกและขอร้องนางเอกให้ยอมให้อภัยพระเอกหมอยาก็ตอบตกลงแต่มีข้อแม้ว่าสายลับเซี่ยต้องไปซื้อยาให้กับนางแล้วแต่ละร้านก็อยู่ห่างกันมากแล้วก็ดูเหมือนว่าการซื้อยาในครั้งนี้หมอยาจะหลอกสายลับเซี่ยให้ไปส่งข่าวมากกว่าด้านพระเอกก็ได้ส่งดอกไม้เพื่อตามง้อเช่นเคยด้วยการส่งดอกไม้เพื่อมาง้อทุกวันแล้วในขณะที่กำลังซุ่มดูอยู่นั้นพระเอกก็ได้รู้ว่าที่นางยังโกรธอยู่ก็เป็นเพราะว่านางก็มีใจให้กับเขาส่วนแม่ทัพชุยก็ได้รับข่าวที่ส่งมาจากเมืองสีชางส่วนพระเอกก็ได้รับข่าวดีจากสายลับเซียว่าเถาจือได้ช่วยพูดและจัดงานเลี้ยงที่บ่อบัวเพื่อเปิดโอกาสให้พระเอกและนางเอกได้พูดคุยกันแล้วนางก็ยังแนะนำอีกว่าให้พระเอกขอโทษเยอะๆเพราะถ้าเป็นแบบนี้นางเอกต้องหายโกรธแน่